ก็สวัสดีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ กับเรเลสยี่สิบแปดนี่นะครับ ก็ ช่วงไม่เตรียมนะครับ คือช่วงไม่เตรียมเอง ก็ผมจะพามาดูลูกปืนล้อของ ALPHARD สองศูนย์นะครับ หรือว่า วิวไฟ สองศูนย์นะครับ คือว่าผมจะถ่ายให้ดูแบบว่าสดๆเลยครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนใหม่นะครับ นี่ อันนี้ลูกปืนผมได้ทำการเปลี่ยนไปเสร็จแล้วนะ ก็ จะเป็นลูกปืนใหม่เลยนะครับ ก็คันนี้จะทำโอ้โห เยอะมากชุดใหญ่ ก็จะมีโช้คสปริง คือคันนี้ทำเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายของของใหม่ให้ดูก่อนที่ผมได้ทำการประกอบใส่กับรถเข้าไปแล้วนะครับ กับ ALPHARD สองศูนย์นี่เอง คือว่าคันนี้ผมทำไปเยอะมาก อันนี้ก็คือ ลูกปืนฝั่ง ซ้ายนะครับ อันนี้ต้องเป็นลูกปืนฝั่งซ้าย นี่คือของใหม่ของใหม่เลยนะ นี่ของใหม่แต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 ่ นี่อันนี้จะเป็นลูกปืนหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ของใหม่เหมือนกัน ก็วันนี้ คือว่ามาแบบว่าสดๆ คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ ก็อันดับแรกก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยกับเรเลสยี่สิบแปด ก็จะมีอะไรดีๆมาให้ดูตลอดเลยนะครับ นี่ ก็ใครอยากรู้เกี่ยวกับเฮ้ย คืออาจจะพูดไม่ใช่นะ ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถ คอมเมนต์หรือว่า ตอบเฮ้ยคอมเมนต์มาได้คือผมจะพยายามตอบเลยนะครับ นี่จะเป็นลูกปืนล้อของใหม่ นี่ โอ้คันนี้คือว่าทำไปเยอะมากพอบอลลง balance อะไรทำไปหมดเลยนะนี่ลูกบงลูกหมากช่วงล่างคือชุดใหญ่เลยกับคันนี้ นี่เอง นี่ ล้อ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลูกปืนเก่าลูกปืนเดิมของลูกค้านะครับ คือว่า ลูกปืนล้อก็มีอายุการใช้งานเหมือนพวกน้ำมันลงน้ำมันเครื่องอะไรเหมือนกัน ก็ถ้าเรากะที่จะทำช่วงล่างใหม่อะไรเซ็ตช่วงล่างอะไรใหม่แล้วก็ควรจะเปลี่ยนดีกว่า ผมว่าแนะนำเปลี่ยนหมดเลย มันจะได้ เวลามีปัญหาอะไรมันจะได้ พร้อมกันแล้วก็ถอดทีเดียวไม่ต้องมาถอดหลายรอบนะครับ โอเค อ่ะนี่ก็จะเป็นลูกปืนล้อเก่านี่เองที่ผมได้ทำการถอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ก็สนิมกัดสนิมเกาะก่อนอะไรเยอะมากเลยนะแต่บางบางอันที่พบเจอบางทีจะแตกแล้วหมุนไปมันจะดังแกรกเยอะมากบางอัน บางถ้ามันพังนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะจะมีเซ็นเซอร์เสียบนะเป็นลูกปืนด้านหลังนี่เอง ก็อันนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนไปไหมใหม่แล้วนะคือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนใหม่แต่ลูกปืนล้อมันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่ยัง มันไม่ค่อยมีเสียงนะแต่คือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนใหม่คือจะเซตระบบใหม่หมดเลยคือว่าจะทำช่วงล่างอะไรใหม่หมดเลยคือ จะดูแลช่วงล่างใหม่เริ่มจากศูนย์คือว่านับจากศูนย์เลยนะครับ นี่ผมจะเอามาให้ดู นี่เป็นลูกปืนล้อเก่านี่เอง ครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูลูกปืนล้อคร่าวๆนะ ผม อ่านี่ของใหม่ของใหม่ แน่นปึ๊กกว่าเดิมนะครับ ก็คันนี้ทำเยอะมากเยอะที่สุดเลยนะครับ คือนักศูนย์ทุกอย่างทุกคนเลย พอช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะทำการถอดแล้วนะ แหลกเลิกอะไรใหม่หมดเลย อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะมากเพราะว่าเราอยู่ข้างๆถนน ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยเพลาเพลา balance เอ้ยไม่ใช่เพลาขับเราก็จะทำการทดสอบใหม่เปลี่ยนยางเปลี่ยนซีลเปลี่ยนกิ๊บอะไรใหม่หมดเลยนะคือเราจะใช้ของตรงรุ่นแล้วก็ของตรงรุ่นตรงสเปคตรง standard กับรถนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับอยากรู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำผมมาได้ครับผมก็พยายามทำให้ทุกคนได้รู้ว่าได้รู้จักว่าการซ่อมแซมรถมันเป็นยังไงการดูแลรักษารถมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ แชร์ความรู้กันครับอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะแชร์ลง YouTube เยอะๆเพื่อคนจะได้รู้แล้วก็ได้เข้าใจว่าการดูแลรักษารถเป็นอย่างนี้นะนะครับผมอันดับแรกก็ประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับการเล่นที่แบบผมอาจจะพูดไม่ชัด เท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันไหนที่ผม รู้ไม่เท่าการอะไรก็ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับกันเรื่อยๆไปแล้วนะครับไปบ๊ายบาย